ศีลเลนะสุขติงยันติ ศีลนำความสุขความเจริญมาให้ ศีลเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ ศีลเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันเริ่มต้นเข้าพรรษาวันแรกนั่นเองนะครับผม ก็ขออนุโมทนากับบรรดา กัลยาณมิตรญาติธรรมหลายๆท่านที่ ได้ ไปทำบุญ ในวันเข้าพรรษาวันนี้นะครับผม สำหรับ วันอาทิตย์วันเข้าพรรษาวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษของท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ แห่ง วัดพระธาตุหมื่นหิน เมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็น แผ่นปั๊มรูปเหมือน องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอบคุณ ญาติธรรมนะครับผมที่ได้นำแผ่นปั๊มมาให้จัดรายการในห้วงช่วงวันเข้าพรรษาวันนี้นะครับผม แผ่นปั๊ม วัตถุมงคลที่รูปเหมือนองค์หลวงปู่ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้นะครับผม จะเป็นแผ่นปั๊ม สี่เหลี่ยม ประดิษฐานอยู่ในกรอบจากทางวัดนั่นเองนะครับผม แผ่นปั๊มพิมพ์นี้ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม แผ่นปั๊มเนื้อทองแดง พิมพ์นี้ทราบว่าสร้างอยู่หนึ่งแสน หนึ่งแสนแผ่นหรือว่าหนึ่งแสนเหรียญนั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะบรรดาศรัทธาญาติโยมเมื่อไป วัดพระธาตุหมื่นหินก็จะได้มีโอกาส ร่วมทำบุญ จะได้ของมงคลติดเนื้อติดตัวกลับไปสู่เคสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยวิมานของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม เพราะว่าในห่วงช่วงเวลานี้แผ่นปั๊มรูปเหมือนองค์หลวงปู่รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นสำคัญที่ค่อนข้างจะเริ่ม มีผู้รู้เสาะแสวงหากันอย่างมากมายนะครับผม แผ่นปั๊มรูปเหมือนองค์หลวงปู่พระมหาศิลารุ่นนี้ทราบว่า เป็น พิธีฉลองพัดยศ องค์หลวงปู่ ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกในวันที่เจ็ดเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับผม บางท่านกล่าวว่าแผ่นปั๊มรุ่นนี้เป็นแผ่นปั๊มถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นรุ่นที่องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น ท่านได้ ให้พร เรียกว่า รวยรวยล้านล้านนั่นเองนะครับผม เป็นแผ่นปั๊ม สี่เหลี่ยมที่เราจะเห็นอักขระเลขยันต์ ทั้งสี่มุมสี่ด้านนะครับผม เป็น เรียกว่าดวงแก้วสามประการ มะอะอุนะครับผมนะมะอะอุ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง สำหรับขอบที่เห็นนี้เป็นกรอบที่ จัด จากทางวัดนั่นเอง แล้วก็ซีลปิดด้วยนะครับผม อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดง สร้าง หนึ่งแสนแผ่นนะครับผม หนึ่งแสนแผ่นในห่วงช่วงเวลานี้ก็เรียกว่า แทบจะไม่พอนะครับผมเพราะว่า กลิ่นศีลกลิ่นธรรมบารมีองค์หลวงปู่นั้นขจรไกลไป ทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนด้วยนั่นเอง ถึงขนาดว่ามีสำนวน สำนวนไทยที่เกิดขึ้นใหม่ ในห่วงช่วงเวลานี้นั่นก็คือ ผู้ที่จะหลั่งไหลไปวัดพระธาตุหมื่นหินไปกราบองค์หลวงปู่ จะต้อง ยึดท่องคาถาไว้เลยนะครับว่า ตีสองอยู่หน้า ตีห้าอยู่หลังนั่นเองนะครับผมก็หมายความว่า คลื่นศรัทธามหาชนหลั่งไหลไปกราบ ขอพรหลวงปู่ แต่เช้าแต่มืดนั่นเอง รถติดกันหลายกิโลนะครับผมเป็นปรากฏการณ์พิเศษที่เราเป็นตังงึดยิ่งนักนั่นเองนะครับผม เพราะว่า มนุษย์เรานั้นมีจิตใจดวงเดียวกันนั่นก็คือรักสุขเกลียดทุกข์นั่นเองนะครับผม จึง หวังความสุขความเจริญแก่ชีวิตของตนเองและครอบครัวของตนเอง ใจดวงเดียวกันนั่นเอง สิ่งที่ไหนที่เป็นสิริมงคล ที่ว่าดีที่สุดก็จะพากันหลั่งไหลไปนะครับผมอย่างเช่นชั่วโมงนี้ก็พากันหลั่งไหลไปกราบขอพรองค์หลวงปู่ ถึง เมืองกาฬสินธุ์ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์โน่นนะครับผม จะใกล้จะไกลไม่ว่าเพราะว่า ไปด้วยใจนั่นเองนะครับผม เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานั้นเราก็จะได้ทราบข่าวข่าวขององค์หลวงปู่ได้ลงมาที่กรุงเทพมหานคร มาร่วมงานพิธีพุทธเสกที่วัดบวรนิเวศ มาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสุทัศน์แล้วก็เมืองสามพรานเมืองนครปฐมนะครับผม เรียกว่าแต่ละสถานที่ที่หลวงปู่ได้ เดินทางจากเขาวงนี่แหละครับผมอำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์มากรุงเทพนั้น เมื่อมาถึงวัดแต่ละวัดนั้นวัดแทบแตกนั่นเองนะครับผม คลื่นศรัทธามหาชน ต่างก็นั่งเรียงสองแถวองค์หลวงปู่ก็ได้เดินตรงกลางนะครับผม ได้รับพรสุขใจกันไปทั่วหน้านั่นเองนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะพิเศษในห่วงช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราจะไป เมืองกาฬสินธุ์บางท่านนั้นมี ญาติธรรมบางท่าน ขึ้นเครื่องบินไปลงที่ขอนแก่นนะครับผม แล้วก็ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงขับรถมารับมาที่อำเภอเมืองเพื่อจะไปอุทยานนั่นเอง ปรากฏว่าหลวงปู่อยู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง ซึ่งอำเภอเขาวงนี้จะติดกับมุกดาหารด้านขวามือด้านบนก็จะติดกับสกลนคร ซึ่งเป็นดินแดนแห่งเทือกเขานั่นเอง ด้านล่างนี้คือเมืองเกินร้อยหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ด ซีกซ้ายนั่นคือเมืองมหาสารคามนั่นเองนะครับผม อำเภอเขาวงวัดพระธาตุหมื่นหินก็จะอยู่ชายแดนของเมืองกาฬสินธุ์ติดกับมุกดาหารแล้วก็สกลนครนั่นเองนะครับผม เพราะนั้นในห่วงช่วงเวลานี้ วัดพระธาตุหมื่นหิน จะไกลก็ก็ เหมือนไม่ไกลแล้วนะครับผมเรียกว่า มากันด้วยใจด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยมในหัวใจนั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อ วานนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบก็มีพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลรุ่นสำคัญด้วยนั่นเองนะครับผม เมื่อมารับธรรมะ รับพรจากองค์หลวงปู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็จะพากันยิ้มแย้มแจ่มใสสุขใจแม้จะธาตุขันธ์ร่างกายจะอ่อนเพลียประการใดก็จะพากันชุ่มชื่นหัวใจนะครับผมองค์หลวงปู่นั้น อายุวัฒนมงคลก็แปดสิบปีแล้วนะครับผมแต่องค์ท่านนั้นแม้ว่าคลื่นศรัทธามหาชนทั้งกลางวันกลางคืนจะหลั่งไหลมามากสักเพียงใดองค์หลวงปู่นั้นก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับศรัทธาญาติโยมด้วยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนี่แหละครับผมท่านจะสงเคราะห์ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมผู้ที่ยังพร่องอยู่นั่นเองนะครับผมทำให้วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงปู่นั้นจะเด่นไปทางด้านโภคทรัพย์ โชคลาภการค้าการขายเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมแฝงไปด้วย ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศด้วยนั่นเองนะครับผม ในวันที่เจ็ดมิถุนาที่ผ่านมานั้น องค์หลวงปู่ทราบว่าได้อธิษฐานจิตแผ่นปั๊มรูปเหมือนองค์หลวงปู่ขึ้นมาเป็นเรียกว่าบางท่านกล่าวว่าเป็นเสมือนรุ่นแรกรวยรวยล้านล้าน ตามพรของหลวงปู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนี่แหละครับผม แผ่นปั๊มนั้นก็จะมี เนื้อทองแดงทองเหลืองนะครับผมทราบว่าอย่างละแสนแผ่นหรือว่าแสนองค์นั่นเองแต่ว่าคลื่นมหาชนในขณะนี้ก็เสาะแสวงหาเรียกว่าถูกแพงไม่ว่าขอให้ศรัทธาเกิดนั่นเองนะครับผม แผ่นปั๊ม รุ่นสำคัญรุ่นนี้ออกแบบเรียบง่ายนะครับผม ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์ท่านหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่งสมาธิราบนี่แหละครับผมนิ้วเป็นนิ้วนี่แหละครับผม จะมีตั่งมีโต๊ะ ขาสิงสวยสดงดงามองค์หลวงปู่ประทับบนตั่งหรือว่า โต๊ะขาสิงนี้นะครับผม นั่งสมาธิราบแล้วก็มีพัด พัดยศขององค์หลวงปู่นี่แหละครับผม อยู่ด้านซ้ายมือหลวงปู่ นอกจากนั้นรอบ แผ่นปั๊มนี้ อุดมมงคลไปด้วยอักขระเลขยันต์นะครับผมรอบแผ่นปั๊มทั้งสี่ด้านเลย แล้วนอกจากนั้นนี่แหละครับผม แผ่นปั๊มรุ่นพิเศษรุ่นนี้ได้ต่อโค้ดไว้นะครับผมพร้อมกับหมายเลขกำกับด้วยนั่นเองนะครับผม มีพรอันศักดิ์สิทธิ์ จากองค์หลวงปู่พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์องค์ผู้ประเสริฐเลิศโลกรวย รวย ล้านล้านนี่แหละครับผม เป็นพรที่คิดว่าโดนใจเราเราท่านท่านด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านส่วนล่างของแผ่นปั๊มจะมีนามองค์หลวงปู่ พระราชนะครับผม วัชรธรรมโสพล วัดพระธาตุหมื่นหินจอกาฬสินธุ์นี่แหละครับผมแล้วก็พรอันประเสริฐเป็นภาษาโบราณนะครับผม ที่องค์หลวงปู่ได้เมตตานำมาประดิษฐานแผ่นปั๊มแผ่นนี้รวย รวยรวยล้านล้านดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง ที่โต๊ะที่ตั่งนี้นะครับผมเป็นนามขององค์หลวงปู่นะครับผม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ออกแบบเรียบง่ายแต่ว่า งดงามยิ่งนักงามทั้งศาสตร์และศิลปะนั่นเองนะครับผม เมื่อพลิกดูด้านหลังของแผ่นปั๊มนะครับผม เราก็จะเห็นว่าด้านหลังก็เหมือนแผ่นปั๊มที่เราจะ คุ้นชินเป็นปกตินั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเห็นด้านหลังนั้นก็เกิดสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเราด้วยนั่นเองนะครับผม ไซส์หรือว่าขนาดความกว้างของแผ่นปั๊มถ้าเรานับรวมกรอบที่มาจากทางวัดด้วยก็ตกประมาณเกือบแปดเซนติเมตรนะครับผมก็ยังไม่ถึงแปดเซนติเมตรเต็มนักนะครับผมเราจะมองภาพรวมได้ชัดเจนว่าโอ้ความกว้างถ้าเริ่มจากกรอบนอกซ้ายมือมาถึงกรอบนอกขวามือเนี่ยแหละครับผมเกือบแปดเซนติเมตรกำลังงาม สามารถที่จะพกใส่กระเป๋าเสื้อได้นะครับผม เพราะว่าแอดมินได้ทดลองใส่กระเป๋าเสื้อโอ้กำลังงามนะครับผม ใส่ได้เบาสบายนั่นเอง ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้สามารถที่จะนำใส่กระเป๋า เป็นมงคลแก่ตนเองยิ่งนักนั่นเองนะครับผม และวัตถุมงคลทิพย์รุ่นสำคัญรุ่นนี้รวยรวยล้านล้านนี้มีความเชื่อความศรัทธาว่ามีอานุภาพทางด้านโภคทรัพย์ โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับผม เป็นอุดมมงคลแก่ผู้ที่สักการะบูชาตนเองครอบครัวเคสถานบ้านเรือนร้านค้าที่พักอาศัยเป็นเลิศนั่นเองนะครับผม ความสูง จากฐานล่างวัดเป็นเซนติเมตร ไปถึงขอบบนสุดนั้นก็ตกประมาณ สิบเซนติเมตรโดยประมาณนั่นแหละครับผม ประมาณ สิบเซนติเมตรนั่นเอง กำลังงามแล้วครับผมอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าใส่กระเป๋าเสื้อเราได้นั่นเองนะครับผมเบาสบายนั่นเอง เราลงกล้องชมองค์จริงไปพร้อมๆกันแล้วครับผม เราจะเห็นได้ว่า กรอบที่มาจากทางวัด เบาสบายนะครับผมแผ่นปั๊มขอบด้านบนนั้นจะอุดมมงคลไปด้วยอักขระ คาถาอันศักดิ์สิทธิ์รอบทั้งสี่ด้านนะครับผม มุมบนซ้ายขวา ล่างซ้ายขวาก็เป็นบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับผม มะอะอุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง ต้องขอไปที่ไม่ได้แกะแผ่นซีลออกนะครับผม เกรงใจ ท่านผู้เป็นเจ้าของท่านยังไม่แกะนะครับผม จะเห็นใบหน้าแววตาหลวงปู่นั้น ดูและเข้มขลัง แต่ว่าแฝงไปด้วยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง เนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจ อีกรูปหนึ่งในห้วงชั่วโมงนี้นะครับผม ดวงตาท่านเป็นเม็ดใสนะครับผม จะได้เห็นเส้นเกศาของท่านละเอียดยิบนะครับผม เส้นหน้าผากของท่านนั้นพริ้ว เหมือนมีชีวิตจิตใจนี่แหละครับผม คือมีทั้งรูป แล้วก็ทั้งนามด้วยนั่นเอง โลโก้ที่ด้านหน้านี้จะเป็นของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม อเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ สุปรังดุจทองคำนะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่นั่งสมาธิ ราบเต็มองค์นั่นเอง เส้นจีวรท่านพริ้วมีมิติมุมมองให้เราได้เห็นได้ชมนะครับผม งดงามยิ่งนักนั่นเอง ท่านหลวงปู่ ห่มคลุมเรียบร้อยนะครับผม ลักษณะการห่มคลุม ทั้งองค์ท่านนั่นเอง จีวรพริ้วเป็นคลื่น หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยมไม่ล้ม ไม่ขาดวรรคขาดตอนตามแบบฉบับของ อา องค์ต้นฉบับนี่แหละครับผม ความรู้เกิดจากการลงทุนนั่นเอง ถูกแพงไม่ว่าขอให้ศรัทธาเกิดนะครับผม กำลังจะดูโค้ดและหมายเลขนะครับผม จะต่อโค้ดเอาไว้ พระธาตุหมื่นหินนี่แหละครับผม แล้วก็พร้อมกับหมายเลขกำกับนั่นเอง ได้กระซิบถามญาติผู้เป็นเจ้าของแผ่นปั๊มสำคัญแผ่นนี้ รวยรวยล้านล้านนี้ ท่านจะให้เช่าบูชาไหมเท่าไหร่ดี ท่านก็ทั้งยิ้มและทั้งแย้มนะครับผม เปิดใจสักนิดหนึ่ง หนึ่งพันนะครับผม ก็ขอบพระคุณท่านผู้ ญาติผู้เป็นเจ้าของนี้ด้วยนะครับผม จะเห็นโค้ดนะครับผมคมชัดลึกทั้งสองด้านนั่นเอง รวย รวย ล้านล้านนี่แหละครับผม เป็นพร อันศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ จะได้อยู่ดีมีแหง ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มี เมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับผม งดงามยิ่งนักนะครับผม บางท่านนั้นทราบว่า ร้านค้าร้านขายก็ประดิษฐานไว้ที่ หน้าตู้ของตนเองนะครับผม ชมภาพรวมนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หากแม้นว่าองค์หลวงปู่ทราบด้วยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพัฒนิมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย รวยรวยล้านล้านโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ